เอาโชว์หน่อย มาร้านนี้อีกแล้วค่ะ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย
นี่ก็ซื้อที่นี่นะ
ไหนไหนดูแหวนอันแรกสิ
อันแรกบุบหมดแล้ว
อ๋อ ไม่บุบนะ ก็
อืม
ด้านล่างมันจะเบี้ยว
อ๋อบุบอยู่
เบี้ยวหมดแล้ว
1 ปี
เป็นทรงธรรมดาเพราะว่าเนื้อเรามันยุบ
ปีกว่า
ปี
ได้
ปีกว่า
กว่า
ทำไมนินขาวขึ้นวะ อันนี้
ไป
ไปสวย เอาไงจะเอาทองหรือ
เอานี่แหละ
นี่แหละเนาะ หนูก็เชียร์อันนี้
ชอบ
ไม่ <laughs>
ทอง
อุ้ยทองมันเยอะแล้ว
งั้นเดี๋ยวซื้อสร้อยธรรมดาให้
นะ
ไม่ต้องซื้อทอง
แล้วแต่แล้ว
สลึงวงละ 1 สลึง
เดียว
เอาเหรอ คิดว่าคนละสอง
ราคาไม่แพง
นี้7,550เนาะอันนี้จะ7,600เอาแต่วงละ7,500แล้วกันให้เท่ากันเลย
7,400ได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้แล้วค่ะพี่เพราะว่า
ค่ะ
ลูกค้าเก่ากลับมาหนูก็ให้ราคาลดแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆของพี่ผู้หญิงจะลดได้ไม่เท่าของพี่ผู้ชาย
7,450 บาท
อันนี้เป็น7,000เท่าไหร่
อันนี้มีกล่องแหวน
ถ้ากล่องแหวนเหรอคะมันจะเป็นตลับ กลมๆนะ
อ๋อ ไม่มีแบบ
เป็นกำมะหยี่
ไม่มี
ไม่เป็นกำมะหยี่กลม
อ๋อใช่เออขอดูได้ไหม
ๆได้ค่ะ
7,450ได้ไหมลดอีกนิดนึง
มันไม่ได้จริงๆค่ะพี่
เอา
ครั้ง
อันนี้คือแบบให้สูงมากๆเพราะว่าบอกไว้ก่อนแล้วว่าวงนี้ก็ซื้อที่นี่ก็เลยแบบตัดสินใจให้เท่ากันไปเลยปกติงานนี้มันสูงกว่า
ครั้ง ซื้อที่นี่ ซื้อที่นี่แหวนมั่นก็มาซื้อที่นี่เนี่ย
เฮ้ยห้ามถ่ายคลิป
ไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่ได้ถ่ายแล้วถือทำไม